อ่ะเรียบร้อยเอาเมาส์ไปชี้นู่นน่ะตัวบรรทัดแรกอ่าอ่านมากันข้างบนข้างบนบนสุดเลยตัวบรรทัดแรกตัวเลข exercise ข้างบนข้างบนมีอ่าโอเคพออ่านพร้อมกันครับอันนี้อัดเสียงแล้วนะตัวนี้อัดเสียงแล้วนะเอาตั้งใจครับตั้งใจนะ exercises
Exercise.
Exercises.
exercises
Exercise.
Exercises.
exercises แปลว่าการแปลว่าแบบฝึกหัดครับแปลว่าแบบฝึกหัดอ่านมาข้างล่างนะคำสั่งก็บอกว่าอาจารย์อ่านให้ฟังก่อนนะตั้งใจฟังนะไม่ต้องอ่านตามอันนี้ Organize the words into the topics below. One word can go into different topics. อย่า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 ขยับไม่ต้องขยับแล้ว Use a dictionary to help you. คำสั่งเขาบอกว่าไงคำสั่งเขาบอกว่าจงจัด organize แปลว่าจัดจัดคำอยู่นิ่งๆไม่เอาไม่เอาไม่เอามันมันภาพจะเบลอจัดคำเข้าไปในหัวข้อข้างล่างหนึ่งคำสามารถที่จะใส่เข้าไปในหัวข้อที่แตกต่างกันได้ใช้พจนานุกรมเพื่อช่วยคุณความหมายของความคำสั่งเขาก็คือว่าเขาให้คำมามีกี่ช่องสามใช่ไหมช่องแรกคือ food อาหารใช่ไหมช่องแรกเห็นไหม food คืออาหารอาหารเนี่ยเราจะต้องถ้าอะไรเกี่ยวกับอาหารเราก็ใส่ช่องแรกใช่ไหม food ช่องที่สองอะไรครับ garden garden แปลอะไรครับ garden สวนคำไหนที่เกี่ยวกับสวนเราก็ใส่เข้าไปใน
สวน
garden อันที่สาม number number ว่าตัวเลขใช่ไหมอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขเราก็ใส่ที่ช่อง number นะนั้นเราจัดคำจัดคำที่เขาให้มาเนี่ยใส่ลงไปในสามช่องให้ได้ให้ถูกต้องเข้าใจไหมครับนะบางคำอาจจะไปได้สองที่ใช่ไหมใช่ไหมเช่นอะไรครับเช่นเช่นอะไรเช่น garden garden นี่สวนใช่ไหมผักผักอยู่ในเรื่องอะไรผักอาจจะเป็นสวนก็ได้ใช่ไหมผักเป็นอาหารได้ไหมได้ผักถ้าเป็นผักเราอาจจะใส่ได้ทั้งสองช่องอยู่นิ่งๆนิ่งๆเนี่ยดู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 กล้องดูกล้องดูกล้องดีๆครับดูกล้องมันบันทึกแล้วนะอ่ะอันดับแรกคำแรกนะครับ diet เอาเมาส์ไปชี้ที่ diet เนี่ยเอาเมาส์ไปชี้เอ่อ diet ไหมคำแรกคำแรกขึ้นไปขึ้นไปเออนั่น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  diet อ่านเหมือนกัน diet
Diet.
Diet.
diet แปลว่าการลดอาหารการควบคุมน้ำหนักคิดว่าอยู่ในช่องไหนครับช่องหนึ่งสิ food อาหารเห็นไหมเห็นไหมทำตัวทำตัวอย่างให้แล้ว diet diet เคยได้ยินเขาพูดว่าฉันฉัน diet อยู่ diet คืออะไรครับ diet
ไดเอทก็ลดน้ำหนัก
diet หมายถึงว่าเรากินกินน้อยๆเพื่อควบคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วนอ่ะก็ diet เข้าใจไหมการอดอาหารเพื่อควบคุมน้ำหนักเราเรียกว่า diet เข้าใจไหมครับอันที่สองครับ Branch อ่านดิ
Branch
branch
แบน
Branch
branch อันนี้อ่านได้สองอย่าง บางทีอ่านว่า branch branch บางทีก็อ่านว่า branch branch ลองเดาที่เป็นอะไรแปลว่ากิ่งครับ
เป็นอะไร คะ
กิ่งก้านสาขาของต้นไม้นะอยู่ในกลุ่มไหนบอกอาจารย์ดิ
สอง
เออสองอย่าอย่าไม่ต้องคลิกไม่ต้องคลิกไม่ต้องไม่ต้องไปขยับเมาส์มันตาลายนะ branch อยู่ใน
Branch
ช่องที่สองใน garden ใช่ไหมต้นไม้ branch แปลว่ากิ่งไม้ แสดงว่าอยู่ในสวนใช่ปะใน garden ถูกต้องครับต่อไป อันที่สาม lay the table lay แปลว่าวาง lay the table แปลว่าวางวางวางโต๊ะหมายถึงเราจัดโต๊ะนะเข้าใจไหม
อันที่สาม
อันไหน
สาม
lay the table คืออันอันแรกส
อ๋อ
ิ food อาหารใช่ไหมเราจะไปกินอาหารที่ร้านอาหารใช่ไหมแล้วก็จัดโต๊ะใช่ไหม lay แปลว่าวาง lay the table ว่า
อันนี้
วางโต๊ะหรือในเราไปนั่งเล่นในสวนเราเอาโต๊ะไปตั้งที่สวนได้ไหมได้ garden สวนช่องที่สองก็ได้ ช่องแรกก็ได้ ช่องสองก็ใส่ได้ ต่อไปคำต่อไปเอาเมาส์เอาเมาส์ไปชี้เรื่องไปชี้เรื่องมั่วดิคำต่อไปเขาเขาอะไรเขาเขาแปลว่านับ นับหนึ่งสองสามเขาแปลว่านับ นับอยู่ในช่องไหน
นับอยู่ในช่อง
number number ช่องที่สามนั่งดีๆนั่งดีๆ
หนึ่ง ช่องที่สอง
number คืออะไร number ตัวเลขใช่ไหมนั่นเขาไปเขานับ นับหนึ่งถึงสิบเขา one to ten นับหนึ่งถึงร้อยเขา one to one hundred โอเคไหมครับ เขาแปลว่านับนะ อยู่ในช่องที่สาม number ใช้ในช่องที่สามต่อไปคำต่อไป
ห้า
เอาเมาส์ไปชี้ดิเอาเมาส์ไปชี้มันถูกคำที่
ห้าห้า ห้าห้าห้า
เอาเมาส์ไปชี้มันถูกคำที่คำต่อไปนะ
คำต่อไปชี้สิ
ชี้ดิเออ dig dig แปลอะไร dig เดาดิ dig dig แปลว่าขุด dig dig แปลว่าขุดใช่ไหมขุด เอาช่องไหน
อัน ขุดก็ต้องเกี่ยวกับป่าไม้
อ่า garden สวนถูกต้องแล้วขุดปลูกต้นไม้ใช่ไหม
สวนไม่ใช่เหรอ
dig แปลว่าขุดอ่ะต่อไปคำต่อไป ground ground แปลว่าพื้นดินอยู่ในชุดไหน
นี่นี่
อยู่ในสวนอยู่ใน garden ถูกต้อง ground ว่าพื้นดินต่อไปอันนั้น flour อ่านดิ
Flower
flour flour เออเอาเออนิดหนึ่ง
flower
flour
flower
flour แปลว่าแป้งแป้งทอดอ่ะแป้งอาหารอยู่ในช่อง
Flower.
อยู่นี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 ่ค่ะนี่ค่ะ
ไหน ช่องแรก food เอาไว้ในช่องอาหารนะแป้งทอดแป้งโกกิเคยกินปะเอากล้วยไปทอดเอาไข่ เอาไก่ไปทอดในแป้งอ่ะ flour แปลว่าแป้ง แป้งกินแป้งทอดนะต่อไป
อันสุดท้าย
add up เพิ่ม add up เพิ่ม มีเงินอยู่สองบาทเพิ่มเป็นสามบาท add up แปลว่าอะไร add up เพิ่ม อยู่ในช่องไหน
เพิ่ม
ช่องไหน
ช่องสามสาม
number ช่องที่สาม number number number
สาม
number อย่าอย่าขยับเมาส์ก็ตาลายดิ number ช่องที่สาม add add แปลว่าบวกเข้ามาเพิ่มเข้ามาต่อไปบรรทัดที่สองมาบรรทัดที่สอง
อันนี้ อันแรก
raw Raw raw
เออบังพระจันทร์
ช่องที่สองช่องที่สอง
รอ
raw ว่าอะไร raw
อ่านค่ะ
raw แปลว่าดิบ
หนูอ่านนะคะ
หรอ
ดิบ ดิบ อยู่ในช่องไหน ดิบ
หยิบ นี่ค่ะ
ช่องอาหาร เช่นอาหารดิบ raw fish ปลาดิบ raw meat เนื้อดิบ raw food แปลว่า แปลว่าอาหารดิบ
อันที่สอง
อาหารอ่า raw แปลว่าช่องที่หนึ่ง
อันที่สอง
ต่อไปอะไรปะเอาคำต่อไป leaf leaf อะไรครับ leaf
ไม่
leaf
รีบ
จริงอ่ะ
อัดเสียงอยู่อัดเสียง leaf อะไร leaf ครับ leaf ว่าใบไม้อยู่ในช่องไหนใบไม้
นี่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 ช่องสองค่ะ
garden garden แปลว่าสวนใช่ leaf ใบไม้ต่อไปครับต่อไป
อันที่สาม
minus minus ชี้ถูกดิ minus เอามาชี้ถูก minus แปลว่าลบ ลบบวกบวกลบอ่ะ ช่องไหน
สามสาม
สาม
number ถูกต้องใช้ใน number นะ
อันที่สี่
minus แปลว่าลบ minus ชี้มันถูกคำก่อนอย่าเพิ่งไป ชี้ minus ก่อนคำที่สามเออ minus แปลว่าลบ อยู่ในช่องไหน
ลบ
เอาเมาส์ไปชี้ที่ช่อง number เห็นไหมลบ ลบจะต้องอยู่ในส่วนของหมายเลขใช่ไหม
ต่อไป
minus แปลว่าลบนะต่อไปคำต่อไป butcher
butcher
butcher แปลว่าคนขายเนื้ออยู่ในไหน
อยู่ในนี้นี่นี่
ช่องอะไร อาหาร food อาหารนะ butcher แปลว่าเอาเมาส์ไปชี้ butcher butcher แปลว่า คนขายเนื้อหรือร้านขายเนื้อเอาต่อไป
อันที่ห้า
ไป thousand แปลว่าอะไร thousand
thousand
แปลว่าพัน
พัน
ตรงไหนพัน
อยู่
ช่องไหนพัน thousand
นี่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 ตรงกลาง
มันจะไปอยู่ในสวนได้ยังไง thousand thousand อยู่ใน number เนี่ยหมายเลขที่มาขวามือเออนั่นแหละ thousand แปลว่าหนึ่งพันใช่ไหมมันก็อยู่ในหมวดไหน ในช่องไหน number แปลว่าตัวเลขไงเอาต่อไปคำต่อไป frozen อ่านดิ
Frozen
frozen
ฟูเซน
Frozen
frozen frozen แปลว่าแช่แข็ง
แช่แข็งก็ต้องอันแรก
อาหาร food อาหารแช่แข็ง frozen food frozen food อาหารแช่แข็ง frozen แปลว่าแช่แข็งต่อไป zero ศูนย์อยู่ในช่องไหน zero
Zero ศูนย์
ช่องไหน
ช่องที่
สา
ช่อ
สาม
ม
งที่สาม number ถูกต้อง number number นะ
three
โอเค
three
ถูกต้อง เอาไปต่อไป butterfly เอาถามก่อน
butterfly
zero แปลว่าเมื่อกี้นี่ zero
zero
แปลว่าศูนย์เป็นตัวเลขใส่
ศูนย์
number ใส่ในช่อง number ต่อไป butterfly
อยู่ในสวน
butterfly แปลว่าอะไร
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ ผีเสื้อสวยไหม
สวยค่ะ
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวผีนี่ผีไม่น่ากลัว ผีเสื้อมันสวยครับ butterfly ผีเสื้ออยู่ในไหน เอาในช่องไหน
ช่องสาม
garden
สอง
ทำไมมันไปอยู่ช่องสาม garden แปลว่าสวนทำไมครับ
เพราะว่ามันชอบบิน
ทำไมมันชอบไปบินที่สวน
มันมีดอกไม้
ใช่ ถ้าเราอยากให้ผีเสื้อมาที่บ้านเราทำไง
ลูกบอลตกไม้
เราก็ปลูกดอกไม้หน้าบ้านเราเยอะๆ เดี๋ยวผีเสื้อจะมาใช่ไหม เราไม่ต้องไปจับผีเสื้อ เราไม่ต้องไปวิ่งจับผีเสื้อ ผีเสื้อมันจะมาเองนั้นสวนเรามีดอกไม้เยอะๆเดี๋ยวผีเสื้อก็จะมาครับแมลงก็มาผีเสื้อก็มานะ โอเคไหมนกก็มาด้วย
แล้ว
นกก็ไม่ต้องไปตามจับมันเดี๋ยวมันมาเอง มานกมันมาทำอะไรบอกพระอาจารย์
นกมันมาหาอาหาร
นกมันมาหากินแมลงกินหนอนใช่ไหมบางทีมันกินหนอนผีเสื้อเรียบร้อยเลยนะโอเคไหมอ้าวเอาเมาส์ไปชี้ทีละคำจานให้ฟังเอาบรรทัดแรกก่อนอ่านั่นแหละนั่นแหละ
อันแรก
diet อ่านตาม
Diet
diet
ได
มาทั้งสอง branch มาคำ
แบน
มาคำที่สองชี้มันตรงที่
Brain
branch ต่อมาขวามือ branch แปลว่ากิ่งก้านสาขาต่อไป lay the table
Lay the table วางโต๊ะ
วางโต๊ะ วางโต๊ะต่อไปเข้า
Count
นับนับตัวเลขต่อไป
นับ
dig
Dip
ขุด
ขุด
ขุดเช่นเราขุดดินต่อไป ground พื้นดินต่อไปขวามือ
Girl
flour
Flower
มีลอลิงกับ flour แป้ง
แป้ง
แป้งทอดอ่ะต่อไป
แป้งจด
มาต่อไป add up
Add up
add up เพิ่มเข้ามาบวกเข้ามาเพิ่มเข้ามาต่อไปเพิ่มขึ้นโอเคต่อไปบรรทัดที่สอง raw
Roll
raw
roll
raw แปลว่าดิบครับเช่นเนื้อดิบอาหารดิบต่อไป leaf leaf ชี้มันถูกดี
Leave
leaf แปลว่าใบไม้ leaf ใบไม้ต่อไป minus
Minus
ลบ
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 ลบต่อไป butcher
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 butcher แปลว่าคนขายเนื้อ
คนขายเนื้อ
หรือร้านขายเนื้อ butcher
หรือร้านขายเนื้อ
ร้านขายเนื้อ
ร้านขายเนื้อ
คนขายเนื้อ
คนขายเนื้อ
butcher
Butcher
อ่าต่อไป
Butcher
thousand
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 พันหนึ่งพัน thousand ต่อไปขวามือมาเรื่อยๆ frozen
Food
Frozen
แช่แข็ง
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 zero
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 ศูนย์
ศูนย์
คำสุดท้าย butterfly
Butterfly
Butterfly.
butterfly แปลว่าผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ ผีเสื้อนี้ไอ้ butterfly นี้เป็นสำนวนก็มีนะ
Butterfly ผีเสื้อ
butterfly butterfly เฉยๆอ่ะ butterfly มันแปลว่าผีเสื้อใช่ไหม
Butterfly Butterfly Butterfly
ใช่ไหม butterfly แปลว่าอะไร ผีเสื้อ แต่มันแปลถ้าเราเติม man เข้ามาข้างหลัง butterfly man แปลว่าผู้ชายเจ้าชู้นะถ้าเติม man man ว่าผู้ชายใช่ไหม เราเอา man ไปเติมเข้าข้างหลังเขาว่า butterfly butterfly man แปลว่าผู้ชายเจ้าชู้เอาเสร็จแล้วเราไปกด stop ดิ stop ตรงเขียวๆ stop ดีดีดีนี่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 เออโอเค stop.